สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนคิทเช่นค่ะแต่วันนี้นะ แม่แอนจะไม่ได้มาทำครัวเองค่ะ แต่จะให้น้องกายทำครัวอ่ะวันนี้นะคะเรามีเมนูโอริโอครีมชีสมานะคะ
ฮะ เดี๋ยว
ซึ่งวัตถุดิบน้อยมากมีแค่ สาม อย่างแค่นั้นเองนะคะ และก็คิดว่าเมนูนี้ เด็กอย่างกายน่าจะทำเองได้เนาะโดยที่วันนี้มาม่าจะเป็น mentor คอยแบบว่าสอน
ผมต้องเตรียมยาไหมครับ
นะ
ผมต้องเตรียมยาไหม
ใครให้ไอกินคะ
เดี๋ยว
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ
เออแป๊บนึง
อะยังไงคะกายเมื่อกี้จะพูดอะไรคะ
เมื่อกี้หนูไม่ได้หูฝาดฝาดใช่ไหม
ว่า
ว่าที่หนูต้องทำเองอะ
yes
อีกทีนึง
กายต้องทำเองมาม่าจะคอยช่วยคอยไกด์อ่ะวันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะกายยังไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ยมาแต่
เอาปกติหนูช่วยไม่ใช่เหรอ มีโอริโอ
ใช่ วันนี้เราใช้โอริโอแบบนี้สามแถวนะคะ ใช้สูตร original นะคะ
แล้วถ้าเป็นยานี้จะเป็นห้าแถวใช่ไหมครับ
ฮะ
ถ้าเป็นยานี้จะเป็นห้าแถว
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์เลยนะ อาจารย์หนู
อาจจะหนู
ไม่ใช่ละ
แต่ถ้าเป็นรถก็จะเป็นสองแถว
นะอันนี้คือ
มีครีมชีสสามช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
นมสามช้อนโต๊ะ
นมเราจะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะส่วนนี้จะเป็นสามช้อน ส่วนนี้จะ
เป็นสองช้อน
สิบ
มันสามกับสองยังไง
ทำไมสองมันน้อยกว่าสามล่ะฮึ
อ่ะ
สิบช้อนนะคะ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะบอกไว้เนาะว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นเราจะทำการแกะโอริโอปาดครีมแยกออกมาก่อนนะคะ
อ่ะ โอเคมามาเดี๋ยวหนูแย่ง
อ่ะต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้เนี่ยคือแม่แอนก็เจอมาใน TikTok นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพจชอบกินเราด้วยนะ ที่เขาคิดค้นสูตรอันนี้มานะคะ เราก็มาทำตามเนาะเผื่อแม่ๆแบบว่า จะเอาไปทำเล่นกับลูกได้นะคะ ซึ่งคงกินได้แหละ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันว่ากินได้หรือไม่ได้
ใช้เขา คือเขาอะทำกินได้ แต่ถ้าอยู่ในมือกายเนี่ยผมคิดหนักแล้วตอนเนี้ย
แต่เรา อ่ะอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีนะคะ ก็คือถ้าเราอยากให้แบบว่าตัวโอริโอที่เราจะทำแบบป่นเยอะๆ ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นนะคะ เป็นเครื่องเล็กๆ หรือโถปั่นน้ำผลไม้อะไรเงี้ยก็เอามาใช้ได้นะอันนี้พอดีแม่แอนมีโถทำอาหารเด็กของเบบี้เกนไว้อยู่ ซึ่งเบบี้เกนเดี๋ยวนี้เขาไม่กินอาหารบดแล้วนะคะ เราก็ยังมีติดบ้านอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ในการใส่โอริโอ
แล้วถ้าไม่มีเครื่องปั่นนี้ใช้เป็นพวกนี้ได้ไหมครับ
ลงไป ใส่ถุงซิปล็อก
แล้วตี
แล้วก็ใช่เอาสากกระเบือโปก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 
นึกว่าเอารองเท้าแตะตี
เอาล่ะ ลงมาย่ำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะคะ โอเคนะ ระหว่างนี้เนี่ยคือพอน้องกายเขาได้แบบนี้แล้วใช่ปะนะคะ แม่น่ะแทนที่จะต้องใส่ไปทั้งแผ่นให้เครื่องปั่นมันทำงานหนักเราอาจจะแบบบิดให้มันแตกอะไรอย่างงี้หน่อยนะคะ เนาะ
คือใครใครมีอะไรก็ใช้อันนั้นใช่ไหมพี่
เครื่อง ใช่เครื่องปั่นจะได้แบบว่าทำงานเบาลงนะคะ นี่อย่าช้า
มันป่าไม่ยอม หนูไม่ทัน ทำไม่ทัน
ยากไหมการปาดครีมครั้งแรกในชีวิต
อยาก
โอ้โหถ้าแค่นี้ยากจะทำอะไรกินคะ
<laughs> เอาจริงมันก็ไม่ยากหรอกแค่
พี่แอนทำอะไรครับพี่
หืม
พี่พี่แอนทำอะไรครับ
ก็เนี่ยเขาบอกว่ายากยากตรงไหนเนี่ยแค่สะกิดสะกิดนิดนึงก็ออกแล้วเนี่ยครีมมันก็ล่อนล่อนล่อนออกมาเนี่ยหยิบออกมาก็ออกแล้วเนี่ยฮะ
อ่ะงั้นทำด้วยแล้วกันนะ ที่มือหนู
อ้าว
บ่นอยู่นั่นแหละว่าปาดมันยาก
เหม็นก็ไม่ว่านะ โอเค ยากจริง
สรุปใครจะทำนะฮะ
<laughs> มาทำไปเลย
อันนี้คือทำเพราะว่าอะไรรำคาญเริ่มช้า
รำคาญ
หมายถึงว่ารำคาญกาย
ใช่
เอา
รำคาญกาย
ตัดตัดมุกเฉย
เอามา เขาเขาจะให้รำคาญพี่ไอ
ผมอุตส่าห์ชม
ไม่รู้เล่นมุกไม่ได้เล่นไม่เป็นเว้ย
เออเยี่ยม
ไม่แล้วดูดูดูสภาพถ้ามาม่าทำเองนะมันจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะไม่ใช่อย่างนี้เข้าใจไหม
กายบอกไป กายบอกไปมันเป็นอาร์ต
มันเป็นอาร์ตใหม่
ดูดิ
โอกายเละ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะอันนี้ขออนุญาตเป็นคนใส่เครื่องให้เพราะว่า ให้กายใส่
ไม่มั่นใจมือหนูอ่ะ
ให้กายใส่คงไม่รอด
อ้าว
อ่ะกาย
มา ไม่ใช่ว่าไม่แน่น
นั่นแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นแล้วนะคะกายมาหมุนหมุนทางนี้ชึก เฮ้ย โอเคคือจะบอกว่าไอ้พวกเครื่องปั่นของเด็กอันเนี้ยนะ มันเป็นเครื่องปั่นที่แบบใบมีดค่อนข้างคมแล้วก็ละเอียดเพราะว่าจะเห็นว่าอาหารเด็กอ่ะมันจะค่อนข้าง
ละเอียด
มีความละเอียดใช่ป่ะนั่นแหละอันนี้ปั่นนิดเดียวคือแบบเป็นฝุ่นเป็นผงแล้วอ่ะเพราะใบมีดเขาแบบเตี้ยจากเตี้ยกับเตี้ยไปกับฐานข้างล่างมาก
พี่ครับลูกชายพี่เป็นอะไรพี่ลองปัดให้ดูหน่อย
ฮะ
พี่ลองปัดให้ดูรอบหนึ่ง ดูลูกชายพี่
ตลกแล้ว อ่ะนี่ เฮ้ย หอมมากเลย
นี่มันฝุ่นหรือโอริโอ
นี่นะคะเราก็จะเห็นว่าตัวเนื้อโอริโอมันเป็นแบบฝุ่นเป็นผงแบบละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะค่อนข้างเยอะคือ การมีเครื่องปั่นมันก็จะดีอย่างที่มันทุ่นแรงเราเยอะมากนะคะ นะอ่ะตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการใส่นมลงไปนี่อ่ะเทนี้ลงไป เทให้มันลงถ้วยนะเอาตูดเนี่ยนะหย่อนลงไปในน้ำ
นี่สรุปนี่เป็นกายทำหรือพี่แอนทำ
จับมือทำเลยค่ะ หมอกายทำแต่ต้องจับมือทำเลย
พี่ไม่ไว้ใจกายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เลยนะอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะทำการอย่าเพิ่งเปิดนะ มันมีน้ำอยู่อ่ะเปิด
ไฟดูดเหรอ
ฮะ
ไฟดูดเหรอ
ปิดก่อนปิดก่อน
ต้องคนอ่ะพี่ต้องตะลอม
ใช่ต้องคนเพราะว่ามันมีความหนืดของไอ้นี่แล้ว
ของนม
ใช่
ปกติเวลาพี่ตะลอมพี่ตะลอมยังไงครับ
ตะล่อม
ไปกับพี่ไหมจ๊ะน้องสาว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอันนี้จริงๆก็คือเกือบได้แล้วนะคะเราแค่แบบว่าปาดให้มันดูแบบทั่วถึงแล้วเราจะเปิดเครื่องปั่นอีกรอบ
จริงๆไม่ต้องมีเครื่องปั่นมันก็ทำได้ไหมครับอันเนี้ย
ก็ได้ก็ใช้แรงนิดนึงมีถุงซิปล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คลุกเคล้าอ่ะตอนนี้นะคะน้องโอริโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่ชามไว้ให้ดูเนาะ
เหนื่อยใจ
เราก็จะเอาออกมาใส่ชามไว้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้โถอีกรอบหนึ่ง คือเนื้อมันเหนียวมากเลยนะ
ถ้าเป็นผมนะจบตรงนี้นะราดนมข้นกินแล้ว
แต่มันหอมมากเลยนะ ดูสิ ได้อันนี้เสร็จใช่ปะออกมาเหนียวเหมือนกล้วยกวนเลย
อันนี้ตอนเมื่อกี้เรา ให้มาม่าเขาปั่นอันนี้ใช่ไหม
ให้มามาเขาปั่นให้ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วมันก็ออกมาเหนียวเหนียวเหมือนกล้วยกวนอ่ะ
อ่ะกวน
เหนียวมากเลยเอาใส่โถปั่น
พี่แอนการทำหก
ฮะ
หยอก
อะไร
กำลังจะง้างปากด่าแล้วนะใส่ดีๆสิ
เอาใส่โถปั่นไง
เทใส่ไง
โอเค
เอ้ยชามชามจะตกไปเนี่ย อ่ะมาปาดชามให้ เฮ้ยกายเวลาจับอะ จับด้านหนึ่งนิดนึงให้มันมีหลักในการใส่นะ แล้วก็เอาปาดใส่
แต่ชามเขียวนะความเช้ารู้ป่ะกาย ชามขาวความค่ำรู้ป่ะ
จำคว่ำ
ชามชาม
กายรู้แต่คว่ำไปหมดเลย ใส่ครีมชีสต่อ
อิมคิด
โอ้โหใส่ได้เก่งมากสุดยอดเลย
ติด
เอ้ยหยุดหยุดหยุดหาอะไรเขี่ยดิไปปาดนี้ลงไปมินจะมาถึงข้างบนไหม
อืม
เดี๋ยวนม
ไอ้นมนมนมอยู่ไหน สามสองหนึ่งไปเลย
โอเค
อย่าง
อ่ะปั่น
สามสองหนึ่งเออ
โอเค อันนี้ก็เหมือนกันถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นแบบนี้ก็ เอาตะกร้อมือหรือเอาส้อมบี้บี้อะไรอย่างงี้นะคะก็ได้ครีมชีสแนะนำว่าให้ใช้แบบครีมชีสที่ ไม่เย็นแล้วหรือว่าเอาออกมาตั้งจนแบบว่ามันอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะคะมันจะเขาเรียกไงกระจายตัวได้ดี นะตอนนี้โว้
โอ้โห ช่วง มา
หน้าตาครีม
คุณนายไกลหน่อยไกล
ทำไมรู้สึกอยู่ดีตอนแรกเมื่อกี้มีสองคนตอนนี้มาสี่คน
เจ๊เกทำงานเสร็จแล้วตอนแรกอะ
นั่นสิ
ไม่ ยังทำงานอยู่อะตอนนี้เราได้ส่วนผสมเหลืออยู่สองอย่างนะคะก็คือเฮ้ยอ่ะนี่โอริโอที่ปั่นกับนมแล้วก็จะมีครีมชีสนมสดแล้วก็ไส้โอริโอนะคะคือ
เฮ้ย อืมไม่มีพอ
หอมครีมชีสมากเลย
กินได้ไหมหิว
หอมไหม นะคะอ่ะต่อไปเราจะใช้แรปที่พันพลาสติกนะคะ
ไม่เจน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 
อยากดมมั่งอยากดมมั่งอะดม เป็นไง หอม หอมไหม
หนูว่าหนูว่ากิน
มาฮะ
ไม่ใช่ของกิน นี่แหละแค่นี้แกก็ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
กายรู้จักแรปไหมปกติ
ฮะ
รู้จักแรปไหม
ที่มันโยโย่เนี่ย
สุดยอดคุณคุณไม่ผมส่งอะไรคุณไม่เคยพลาดจริงๆคนนี้
เนี่ย
ทำอะไรกันอยู่ครับแม่ลูกคู่นี้
แกะพลาสติก
หนูจับตรงนี้ให้มามาหา
คือเราจะเอา เราจะเอาพลาสติกที่เรา
แรป
ใช้แรปเนี่ยนะคะ มากางไว้กับโต๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทปู
กลิ่นมันเหม็นได้ใจมาก
ทำไมมันหายไปละปลายล่ะฮะ
ใช่ไหม
อ่ะตอนนี้เราได้ปูพลาสติกอยู่บนโต๊ะอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ต่อไปเราจะทำการ ปูอันนี้มันคล้ายๆแบบทำเป็นเนื้อเค้กอะไรเงี้ยค่ะ นะ มามาว่าแบ่งเป็นสองม้วนพอไหม
อืม
หยุดหยุด เราน่าจะต้องใช้อะไรในการแบบว่าตีตีตบตบแบ่งแบ่งมันนิดหนึ่ง เดี๋ยวลองนิดนึงก่อน
ต้องเอาไม้เรียวมา มาตีตีตบตบ
ไม่ใช่แล้ว อ่ะ
เหมือนดิน
อ่ะ เราให้คนละเท่านี้ก่อน เผื่ออีกอันหนึ่งมาม่าจะเป็นคนทำเอง
อ้าว
อ๋อนี่คือให้หนูทำ
ทำปูเป็นแถวแถวนะคะ เนี่ยแบะแบะอย่างเงี้ย เข้าใจปะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเป็นแถวตรงยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค
อ่ะ เดี๋ยวกายเอาอีกอันหนึ่ง
ดูว่ามีสองอัน
พยายามเออ เอาให้ อย่าอย่าชิดริมมากดิ
อืม
ดันมันไปข้างหน้า เอาแค่สุดแค่นี้
ทำไมของกายมันอยู่กับที่อ่ะ
มันไม่ไปอ่ะ มันกลับอ่ะ
กาย กายนี่สงสัย คะแนนวิชาการงานพื้นฐานอาชีพจะตกนะ เนี่ยเราก็แค่เนี่ยเกลี่ยให้มันบางๆนะคะ เราก็ ตบๆเอา เนี่ย อ่ะกายตบพยายามไล่ให้มันไปข้างหน้าเนี่ย ให้มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่าให้กว้างกว่านี้นะ เอาแค่นี้อ่ะไล่ให้มันไป
อืม ตบ
ไปชิวชิวชิวไปชิวพูดสิชิวเดี๋ยวมันก็ไปเองชิวชิว
คนละไล่
อ้าวกายทำอย่างนั้นจะบ้าเหรอ
ก็หมาบอกให้ตี
เนี่ยมันก็อยู่กับที่
ตีตีตบตบอ่ะ
ดูดูเจ้ดูเจ้ค่อยๆลากมันไปข้างหน้า เออ
ที่ที่เรกลากลากลากไปข้างหน้าลาก
ค่อยๆเกลี่ย
พูดด้วยชิวชิวมันจะไปไวขึ้น
ชิวไปไกลๆชิวชิว
ปวดหัว ประมาณนี้ได้ไหมคะ
อืมของเกสดูดีเลย
อ้าว
แล้วของกายก็ดูดีใช่ไหมครับพี่
ของกายยังดูไม่นานไหนเลย
อ้าว
เจ๊ช่วยมา
อืม
อ่ะเกเจ้ไปช่วยของกาย
โอ๊ะเหนื่อยใจเว้ย
เดี๋ยวมาม่าจะ ช่วยของเกส
แปลว่าของเจ๊ยังดีไม่พอ
ก็คือต้องทำให้มันแบบแบนๆนิดนึงเกสเนี่ยตบๆให้มัน
ตีตีตบตบ
กายกายคือของเจ้อะดีไม่พอแต่ของกายไม่มีอะไรดี
เนี่ยใช้นี่นะคะไม้พายเก็บข้างๆให้มันเป็นตรงๆ
ไม้พายเรายังไม่มีไม้พายเลย เรือก็ยังไม่มี
ก็ประมาณนี้แหละได้แล้ว จริงๆไม่รู้เหมือนกันอะคือดูดูตามรูปมันก็ประมาณนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าที่เราทำถูกหรือผิด
ทำทำไปเถอะค่ะกินได้ก็โอเค
เราจะทำโลยาวแปดเมตรไหมพี่แอน
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอยากรถ
อ่ะ อันนี้ข้างนี้โอเคแล้ว ทำไม ทำไมฝั่งของกายมันดูแบบ
มัน
งุกงักงุกงัก
อะไรนี่ฝั่งของหนูเจ๊อยู่ฝั่งนู้นตั้งแต่แรกเลย
นิดนึง
ว่าตอนแรกมัน
ขอตบ ขอตบให้มันนี่ก่อน เพราะว่าของกายมันมาว่ามัน
และขณะนี้เราเชิญนักปราชญ์มาสองคน
หมายถึงว่าผู้มีความรู้
ป่านักปราชญ์ปาดครีมเนี่ย ครีมชีส
เดี๋ยวนะ
อ้าว
อ่ะอ่ะพูดใส่กล้องว่าเราจะทำอะไรกันต่อ
เราก็จะ มาปาดครีมชีสใส่โอริโอแบบนี้
เราจะมาปาดครีมชีสกันนะคะ
ให้กายปาดไหม
ไม่
จะรอดปะหนูว่ากินดีๆเถอะ
ใช่
นี่เกมไม่ไว้ใจน้องตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ
ขนาดหนูยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย
อ้าวเฉย
ครีมชีสกระโดดใส่เสื้อ
เออดี
ลงไป
ฮะ
พี่แอนทำอะไรลงไป
ทำอะไร
ให้กายปาด
ไม่เป็นไรนี่ อย่าปาดโดนเนื้อนะเว้ย แค่ผิวๆ เข้าใจไหม
อืม
นี่พี่แอนเชื่อใจกายขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
เออ แล้วถ้ามันเจ๊งก็ให้มันกินอันนี้แหละ
อ้าว
เกต ทำเถอะ
หยุด หยุด หนูแก้เองมามาก่อนที่มันจะใส่เกินไป ขอร้อง
เกิดอะไรขึ้นหรอ
โหไม่น่าถาม
นี่ของมาม่าอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะฉากข้างล่างของมาม่าสีดำเรียกไงทำแบบนี้แหละ ดึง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  ตรงไหนที่มันดูหนาๆนะ ก็ใช้วิธีการ
มันน่ากิน
ตบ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 ไป
อุ้ย
มันก็จะเฮ้ย เกด ทำไมทำอย่างนี้
ก็หนูไม่เห็นก็หนูวางแขนไว้อย่างนี้
เกิดอะไรขึ้น
เกดดูดิ ไอเกด
สรุป
ทำยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกนาทีมีคอนเทนต์จริงๆบ้านนี้
เดี๋ยวขออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมามาแก้ให้
ไม่เป็นไรยำโรเบี้ยวกินได้เหมือนกัน
เดี๋ยวมาแก้
มันเบี้ยวหรือมันหรือหรือมันขาด
มันเบี้ยว
มันเบี้ยวมันเบี้ยวมันกินเนื้อโยเข้าไป
มันเบี้ยว
พี่แอนครับเราต้องป่าพี่แอน
มันเล่นโยคะอยู่มันทำอย่างนี้อยู่
มันทำฮะ
มันทำอะไร
อะโอ้
มันทำอะไรอะ
นึกว่ามี
งานไม่จบไม่สิ้นนะ
ทำใจ
ทำใจสถานเดียวมามา
ไม่เป็นไรมาว่าต้องเออต้องทำใจ
กินได้กินได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็จะโยไปข้างหนึ่ง
ทำใจ
พี่แอนทำอะไรครับพี่
ก็จะลงครีมของมามาแล้วไง
งั้นเจ๊กินอันนี้ไปแกกินอันนี้
มันบูดเบี้ยวง่ายขนาดนี้
ก็มันเป็นเนื้อแบบ โอริโอป่นผสมนมมันก็มีความเหลวๆอยู่ไหมเกด
เจ๊ เจ๊ยังไม่รู้เรื่องเลย
งั้นอันนี้ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวกินเลย
อ้าว เดี๋ยว
เดี๋ยวมันต้องแช่เย็นให้เซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยกิน แต่หอมมากเลยนะครีมชีสอะ
ผมไม่ได้กินครับผมเป็นโควิดแน่ๆเลย
ตาย
เจ๊ทำอะไรลงไปป้าดูเจ๊ทำอะไรลงไป
อะไรอ่ะ
ทำโยเลยอะ
ดู
ฮะ
เจ๊ทำอยู่
หนูให้มาเล่นโยคะเฉย
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่น่าสะพรึงกลัวและน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
ออกไง
<laughs> พร้อมหรือยังคะเด็ก
ๆไม่พร้อม
ไม่
ๆมันจะพังหรือไม่พังมันก็คืออันนี้แล้วสรุปอันนี้ของใครคะ
ค่ะ ของเกดค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
อ่ะก็อันนี้ตอนแรกกลายเป็นคนขยี้ตั้งแต่แรก
อะไร
อ้าว
อะไรอ่ะก็เจ๊เป็นคนทำเละอ่ะมานี่เลยไม่ต้องเนียน
ไม่แต่หลัก
ไม่ก็อย่างน้อยก็เก็บอันดีๆเอาไว้ไงกายก็พับพับอันนั้น
อ่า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 โอเคนะคะเราจะยกขึ้นมาแบบนี้พับลงไปครึ่งหนึ่งหน่อยหนึ่งตึ้ง
อ้าวแล้วหนูยกขึ้นมาสิ
พับอย่างนี้นะคะแล้วก็กิ้งมันออกมานะแล้วเรา
นี่
แล้วก็
ก็จะ เอามือม้วนด้วยจับนิ้วนิดนึง นี่อ่ะ
จึ๊บ
โอ้โหเร็วกว่าที่คิดเยอะเลย
เร็วมาก
นะคะแล้วเราก็ค่อยๆดึงมันเข้าไป
ใครจะไปรู้ว่ามันเร็วขนาดนี้
เฮ้ยเกดอย่าม้วนไปอย่างนั้นดิก็บอกว่าค่อยๆบอกว่าค่อยๆเห็นมาม้าไหม
ๆล่วงหนึ่ง
ไม่ใช่
เห็นมาม้าไหมค่อยๆมันก็จะกิ้งกิ้งไป
มันทำเจ๊ทำจนเป็น <laughs> มันโยแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร
เนี่ยแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยพอเนี้ยมันเกิน
หนูกินเป็นโตเกียวก็ได้
เราก็อาจจะต้องปาดออกนิดนึง
ของเกสนี่เป็นอะไรโตโต
โรตีใส่ไหม
โตเกียวชาโคอ่ะ
ของหนูพอได้ไหมมา
โอ้ย
ใช่หนอนด้วงวะนะ
ไม่ประมาณหนูกับกายออกมาหน้าตาคล้ายๆกัน ไม่เป็นไรกินได้เหมือนกันช่างมัน
อ่ะนี่ปิด
เพื่อความที่มันโยนะ ทำให้ใจไม่
แล้วก็พัน
โอ้ไส้ทะลัก
เนี่ยก็แบบว่าใจเย็นๆกันหน่อยสิเออเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่แอนของพี่
วันนี้หนูไม่มีอารมณ์มาทำขนมมามา
ของพี่แอนเดี๋ยวโชว์โชว์ให้กล้องดูหน่อย
นี่ กล้วยกวนอันยักษ์
ทำไมของเกสไก่เหมือนดักแด้เลย
เบี้ยว
นะอันนี้นะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าตู้เย็นประมาณ กี่ชั่วโมง
ตัวอะไร
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งโอเค
ตัวอะไร
เข้าตู้เย็นนะคะเราไปเข้าตู้เย็น
แหนม
อ่ะตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วนะคะตอนนี้มันเหมือนอะไรอ่ะ
สภาพ
ฮะ
ไส้กรอกชาโคค่ะ
ไส้กรอกชาโค
แซลมอนมากีครับ
มัน
แต่ว่ามาม่าจับแล้วอ่ะมันก็
ดูสภาพแล้ว
เหมือนแหนม
คือ มันอยู่ตัวนะ
อ่านเหรอ
หั่นของเกตก่อนเลยอ่ะ
ไม่อยาก
ไม่ใช่ของเจ๊อันนี้เหรอ
ไม่
ก็เจ๊ทำพังอ่ะเจ๊เป็นคนทำพัง
เฮ้ยเฮ้ยพอดูได้อยู่พอดูได้อยู่
ยาวออกมาอย่างนี้ ยาวออกมาอย่างนี้
อ่ะเจ๊เป็น
เหมือนเหมือนสาหร่ายห่อนี่เลยนะไอแบบ
เมื่อกี้ผมบอกแซลมอนมากีไงพี่
เออแบบอะไรวะเขาเรียกอะไรฟูโตมากิอ่ะแอนฮะ
ฮะอะไรคือฟูโตะมากิ
ฟูโตมากิก็คือสาหร่ายห่อข้าวอย่างนี้ไง
อ่ะหั่นเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแว่นๆเดี๋ยวไปเอาจานมา
หั่นเป็นชิ้น เล็กๆตรงๆ
หั่นเป็นแว่นๆต้องหั่นอย่างนี้ดินี่แว่น
สวยๆ
เอาจานจาน
ป๊าป๊านี่
ๆเป็นแว่น
ผมพูดเลยไม่ปวดนะพี่
ๆว่า
อย่าเล่นอีก
ครีมน้อยอ่ะมันก็เลยไม่น่ากินป่ะ
แล้วใส่เยอะมันก็ทะลักนะ
แต่เยอะมันก็ทะลักใช่เดี๋ยวขอเช็ด
จริงเหรอ
มามาหั่นเป็นชิ้นบาง
ผมรู้สึกว่าโอริโอต้องหนักกว่านี้ว่ะพี่แอน
ไม่เกดบอกว่าให้หั่นอะไรนะบางกว่านี้
เนี่ยประมาณนี้พอ
บางกว่านี้มันก็จะยิ่งเละนะ
อ่ะเหรอเออเออเอายังไงก็ได้หนูกินเลยได้ไหม
โอ้ยมันมันบี้อ่ะทำไมเขาหั่นเป็นยังไงให้มัน
มีต้องคมอ่ะพี่แอน
หั่น
นี่ฉันมีดเพิ่งเปิดใหม่มาได้สองวันไม่คมก็แย่แล้วจะบอกให้
ใช้มีดผ่าตัด
ผมไม่คมลองลองแทงไอซ์ดูก่อน
หั่นหั่นข้าง
เดี๋ยว
ข้างๆไหน
ๆหั่นก่อน
หั่นด้านนี้เหรอ
อืม
มันไม่ได้แข็ง จนมันแบบเป็นรูปอะขึ้นรูปอะเข้าใจปะดูดิหั่นทางไหนมันก็ปิ้นเนี่ยดูดิ
มันต้อง รสชาติเป็นไงเกสรีวิวหน่อย
ผมมาว่าต้องแช่นานกว่านี้
โอริโอ
อืม
มันคือโอริโออย่างหนึ่งมา
กินโอริโอปกติเถอะนี่ติดฟันติดเออ
อ่ะ
ไหนขอกินหน่อย เห็นไหมเนื้อมันจะไม่เซ็ตอ่ะ
เชื่อปะ หนูรู้แล้วเหมือนอะไรตอนที่กัดเลยนะ เหมือนไอ้ honey jelly honey jelly อ่ะ
เอาแล้วกัดนิ้ว
อันนี้เจลลี่
กัดแล้วติดติดปากไงไม่รู้เละๆ
มันก็ไม่ติดมากเท่าไหร่นะรสชาติมันก็คือ โอริโอแหละคือความหวานมัน
แช่ฟรีซเปล่า
อันนี้แช่ฟรีซแล้วหนึ่งชั่วโมงแต่แม่แอนว่ามันยังไม่เซ็ตตัวต้อง
เอ้ยอย่าพึ่งอีกไกล
คือมันหั่นแล้วมัน ไม่สวยงามอาจจะต้องให้มันแบบ
อ่ะเอาข้าวห่อสลายไปแช่เย็นใหม่
อาจจะต้องให้มันเขาเรียกว่าไงมีความแข็งกว่านี้ตัดยากกว่านี้แต่ตัดแล้ว
เอาตกลงโอริโอหรือมัน
มันโอริโอ
เดี๋ยวนะชิ้นต่อไปหนูจะประกาศไปก่อนว่าหนูไม่กินแล้ว
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ